ครับไทยก้อนครับเราจะปล่อยตัววิ่งนะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติการวิ่งแย่งซุ้มนะครับในรายการตกปลานะครับสองฝั่งนะเป็นร้อยคนเลยฝั่งนู้นก็มีนะทุกคนนู่นนะมาดูกันเละเละขอบอกวันนี้ชุ่มฉ่ำกันเอ้ยอย่าเกินต้นไม้อย่าเกินต้นไม้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเกินต้นไม้ ไว้แบงค์โดนเหยียบในงานเนี้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังบูดบังบูดอะไร เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขยับ
ครับครับมาดูบางบูนนี่ ฟังเสียงเลยอย่า อย่าอย่าอย่าพี่อย่า
อย่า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 ขยับกันมาเรื่อยๆเนี่ย
พอแล้ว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 
ทำไมขยับมาเรื่อยๆเนี่ยอย่าขยับมา อีกกี่นาทีกี่นาที
ลุ้นนะลุ้นนะ
อีกกี่นาที
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อย่าเพิ่งขยับมามันถ่ายไม่ได้ หนึ่งนาทีอย่าเพิ่งขยับมันถ่ายเดี๋ยวต้องถอยตาม เออได้มาเลยหยุดก่อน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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเอาไม่เอาดิไม่เอาดิเฮ้ยไอ้อย่างเนี้ยไม่ได้เฮ้ยปะเปล่าปะเปล่ากลับไปกันหลังเลยคนเนี้ย เอ้ยเอ้ย
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะ
ฆ่ามัน นี่มันอะไรกันครับเนี่ยไทยก้อนครับ